Welcome BACK to Channel เมื่อพูดถึงรถยนต์ซีดานระดับพรีเมียม จากโตโยต้าเชื่อว่าหลายคนคงต้องนึกถึงชื่อคราวที่อยู่คู่ถนน และเป็นสัญลักษณ์แห่งความหรูหรามาอย่างยาวนาน และในปี 2026 นี้ Toyota Crown รุ่นใหม่ล่าสุดก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการพร้อมการออกแบบที่ปรับโฉมให้ดูทันสมัยหรูหรา และแฝงด้วยความสปอร์ตในเวลาเดียวกันทำให้หลายคนต้องเหลียวมอง ตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นภาพลักษณ์ของตัวรถเน้นความสง่างามเหมือนผู้บริหารแต่ซ่อนกลิ่นอายความดุดันของรถสปอร์ตเอาไว้อย่างลงตัว ด้านหน้ารถมากับกระจังหน้าขนาดใหญ่ ทรงหกเหลี่ยมที่ออกแบบใหม่ ให้มีเส้นสายเฉียบคมตัดกับไฟหน้าเลดแบบบางเฉียบที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมทันทีเมื่อเปิดใช้งานไฟ Daytime Running และดีไซน์แบบเส้นตรงยาวดูทันสมัย เส้นฝากระโปรงถูกปั้นให้มีมิติ และไล่ไปเชื่อมกับเสาหลังคาอย่างกลมกลืนกันชนหน้ามีช่องดักลมที่ออกแบบเพื่อช่วยในด้านอากาศพลศาสตร์ทำให้รถดูสปอร์ตมากขึ้นล้ออัลลอยลายใหม่ ขนาด 19 และ 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยเสริมความโดดเด่น ด้วยงานขัดเงา และการตัดสีแบบทูโทน ด้านข้างตัวรถใช้เส้นสายที่คมชัดตลอดแนว ตั้งแต่ไฟหน้าไปถึงไฟท้ายเส้นหลังคาลาด เอียงเล็กน้อยคล้ายทรงฟาสต์แบ็กทำให้ตัวรถดูพลิ้วไหว และมีความไดนามิกแม้จะเป็นซีดานขนาดใหญ่ แต่ก็ให้ความรู้สึกปราดเปรียวเส้นโครเมียมที่กรอบกระจกช่วยเพิ่มมิติความหรูส่วนด้านท้ายรถมาพร้อมไฟท้ายเลดแบบพาดยาวเชื่อมทั้งสองฝั่ง พร้อมลายกราฟิกใหม่ ที่ดูหรู และล้ำสมัยกัน ชนท้ายมีดีไซน์โอบรับเส้นไฟท้ายอย่างลงตัว และท่อไอเสียคู่ทรงเหลี่ยมที่ซ่อนอยู่ในกรอบสีดำเงา ภายในห้องโดยสารของ Toyota Crown 2026 เป็นอีกจุดที่สร้างความประทับใจ ตั้งแต่ก้าวเข้าไปวัสดุที่ใช้เน้นคุณภาพสูงไม่ว่าจะเป็นหนังแท้ตกแต่ง ด้วยลายไม้ หรืออลูมิเนียมขึ้นอยู่กับรุ่นเบาะนั่งคู่หน้าออกแบบ ให้กระชับ และรองรับสรีระได้ดีปรับไฟฟ้าพร้อมระบบบันทึกตำแหน่งเบาะหลังให้พื้นที่กว้างขวางนั่งสบายแม้การเดินทางไกลและยังมีระบบปรับเอนได้เพื่อความผ่อนคลาย เทคโนโลยีภายในถือว่าจะเต็มจอ Infotainment กลางขนาด 12.3 นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบสั่งงานด้วยเสียง และการควบคุมผ่านปุ่มบนพวงมาลัยมาตรวัด เป็นแบบดิจิทัล เต็มรูปแบบขนาด 12 3 นิ้วเช่นกันแสดงข้อมูลได้หลากหลายตามความต้องการของผู้ขับระบบเครื่องเสียงคุณภาพสูง จาก JBL ให้เสียงกระหึ่ม และคมชัดตลอดการเดินทางระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ 3 โซนทำงานร่วมกับแผ่นกรองอากาศคุณภาพสูง ที่ช่วยลดฝุ่น PM 2.5 และกลิ่นไม่พึงประสงค์ ในเรื่องความปลอดภัย Toyota Crown 2026 มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด ที่รวมระบบช่วยเหลือการขับขี่หลากหลาย เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้า และช่วยเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลนระบบเตือน เมื่อมีรถอยู่ในจุดอับสายตารวม ถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดแม้ในที่แสงน้อย ขุมพลังมีให้เลือกทั้งแบบไฮบริดและปลั๊กอินไฮบริดเครื่องยนต์เบนซิน 2.5 ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมกว่า 236 แรงม้าอัตราเร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ราว 7.5 วินาทีประหยัดน้ำมันเฉลี่ยได้มากกว่า 20 กิโลเมตรต่อลิตรส่วนรุ่นปลั๊กอินไฮบริดจะให้กำลังมากขึ้น พร้อมสามารถขับด้วยไฟฟ้าล้วนได้ไกล ราว 70 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบล้อหน้าและขับเคลื่อน 4 ล้อ AWD ช่วงล่างของคราวรุ่นใหม่นี้ ได้รับการปรับจูนให้ซับแรงกระแทกได้ดีขับนุ่มนวลในเมืองแต่ยังคงความมั่นคง และหนึบแน่น เมื่อใช้ความเร็วสูงบนทางหลวงพวงมาลัยมีความแม่นยำ และตอบสนองไวทำให้ควบคุมรถได้อย่างมั่นใจ ราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่าจะอยู่ที่ประมาณ 2.5-3 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชั่นที่เลือกถือว่าเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคนที่มองหาซีดานหรูขับสบายภาพลักษณ์ดีและมีเทคโนโลยีล้ำสมัยครบครัน Toyota Crown 2026 ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถยนต์สำหรับการเดินทางแต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของรสนิยม และความสำเร็จการผสมผสานระหว่างดีไซน์หรูหรากับเทคโนโลยีทันสมัยทำให้มันโดดเด่นในตลาดซีดานระดับพรีเมียม และแน่นอนว่ามันจะเป็นหนึ่งในรถที่หลายคนอยากมีไว้ในครอบครอง